วันนี้นะครับ จะมาถอดเปลี่ยน ลูกยางวาล์วน้ำนะครับ เนื่องจากมีน้ำซึมที่ ตัวชุดวาล์วน้ำนะครับ เพื่อความสะดวกในการทำงานนะครับ ก็ ถอดไดชาร์จออกไปก่อนนะครับ สะดวกรวดเร็วในการประกอบนะครับ ก็สามารถที่จะถอดชุดวาล์วน้ำได้ง่ายนะครับ ตอนนี้ วาล์วน้ำถอดมาแล้วครับ เราจะเห็นได้ว่ามันมีรอยรั่วซึมนะครับ เป็นคราบสีชมพูออกมานะครับ ตอนนี้เรากำลังไปเปลี่ยนลูกยางนะครับ กำลังไปจัดการลูกยางมาอยู่ นี่นะครับ จุดที่เกิดการรั่วซึมนะครับ ก็เกิดจากลูกยางขอบวาล์วน้ำตรงนี้นะครับ นี่ครับวาล์วน้ำที่เราถอดออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนยางตรงนี้กันนะครับ จุดสังเกตนะครับสำหรับคนที่จะเปลี่ยนวาล์วน้ำนะครับ วาล์วน้ำของ Toyota Vios นะครับ จะมีอุณหภูมิอยู่ที่ 18-12 องศา นะครับ กรณีที่เรามีการเปลี่ยนวาล์วน้ำแล้วให้อุณหภูมิไม่ตรงตามกำหนด ก็จะมีผลกับความร้อนของเครื่องยนต์ มีผลกับการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะครับ ก็เป็นจุดสังเกตอีกหนึ่งจุดนะครับ นี่เราซื้อลูกยาง ตัวเทอร์โมสตัตมาแล้วนะครับ เราก็จะประกอบเข้าไปนะครับ ยังใช้วาล์วน้ำเดิมนะครับ เราจะเปลี่ยนเฉพาะลูกยางนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปประกอบที่ตัวรถ ครับก็ประกอบเข้าตำแหน่งเดิมเลยนะครับ เข้าตำแหน่งแล้วก็ประกอบฝาเข้าไปนะครับ เราก็จะประกอบฝาเข้าไปนะครับ แล้วก็ ขันสกรูเข้าได้เลยนะครับ
คนก็ดีอันนั้นนี่
ครับตอนนี้เราเติมน้ำเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้อากาศกำลังไหลออกมาแล้วครับ เราก็จะรอน้ำวาล์วน้ำเปิดนะครับ ก็ไล่อากาศหมดก็จะ ปิดฝาครอบนะครับ